เรื่องราวเรื่องนี้เกิดที่จังหวัดอุดรธานีเมื่อราว 20 กว่าปีที่ผ่านมา ยังคลาคล้ำไปด้วยทหารอเมริกันที่ไปประจำการอยู่ที่ฐานทัพในช่วงสมัยของสงครามเวียดนาม ผีดงมะขาม ขณะนั้นในบรรยากาศต่างๆในช่วงระหว่างนั้น จะว่าไปแล้วการที่พวกทหารอเมริกันได้มาตั้งฐานทัพอยู่ในช่วงนั้น มันทำให้เมืองอุดรเจริญรุดหน้ากว่าหลายๆจังหวัดของเขตภาคอีสานน้านงก็เป็นคนหนึ่งที่ทำงานเป็นหมอนวด และต่อมาน้านงก็ได้กลายเป็นเมียเช่าของทหารอเมริกันคนหนึ่งที่ชื่อว่าจิมมี่ ทั้งคู่มีลูกด้วยกันคนหนึ่งเป็นเด็กสาวหน้าตาน่ารักชื่อว่าน้องเจนน้านงได้อยู่กับผัวฝรั่งได้ประมาณ3 ปีเท่านั้น จิมมี่ก็ต้องกลับอเมริกา เพราะขณะนั้นพวกอเมริกันได้ถูกขับไล่ให้ถอนทัพกลับแน่นอนน้านงแกต้องเสียใจเป็นอย่างมากที่จิมมี่ต้องจากไป แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรได้ เพราะจิมมี่เป็นชาวต่างชาติ อย่างไรเสียเขาก็ไม่สามารถที่จะอยู่เมืองไทยได้นาน เหมือนกับคนไทยทั่วๆไป ในที่สุดเมื่อถึงกำหนดเวลาที่จิมมี่จำเป็นต้องเดินทางกลับน้านงแกก็เสียใจกับการจากไปของจิมมี่เป็นอย่างมาก และเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นที่จิมมี่เดินทางกลับไปน้านงก็ต้องตรอมใจและตัดสินใจตัดช่องน้อยแต่พอตัว โดยที่น้านงได้ผูกคอตายใต้ต้นมะขามที่ดงมะขามใกล้ๆบ้านนั่นเอง มะขามที่ว่านี้เป็นดงมะขามไม่ใหญ่มากนัก ห่างจากบ้านของน้านงไม่ไกลมาก และที่สำคัญที่สุดก็คือ ที่นั่นเป็นสถานที่เล่นของพวกเด็กๆที่ดีที่สุด เพราะมันร่มรื่นและสามารถหามะขามกินได้อย่างสบายๆ ไอตาซึ่งเป็นหลานของน้านงมักจะเข้าไปเล่นในดงมะขามที่ว่านี้เป็นประจำ และแน่นอนที่สุดเมื่อน้านงเข้าไปผูกคอตายในดงมะขามนั้น พวกเราก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปวิ่งเล่นเท่าไหร่นัก เพราะกลัวผีน้านงจะมาหลอกหลอน แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป พวกเด็กๆก็ได้ลืมเหตุการณ์ที่เคยกลัวไปจนหมดสิ้น และได้กลับเข้าไปยึดพื้นที่ในดงมะขาม เป็นสถานที่เล่นสนุกสนานเหมือนดังเดิม ในวันหนึ่ง ในช่วงฤดูหนาว ไอตามาหาที่บ้านพร้อมกับชวนเพื่อนๆไปเล่นในดงมะขามเช่นเดิม ตอนแรกๆไอตาก็เข้าไปเล่นกับเพียง2 คนเท่านั้น แต่พอตะวันคล้อยไปหน่อยหนึ่ง เพื่อนๆรุ่นราวคราวเดียวกันก็เข้าไปสมทบอีกหลายคน เป็นบริเวณใต้ดงมะขามซึ่งมีเสียงเจี๊ยวจ้าวไปตลอดเวลา เสียงของเด็กๆวัย10 กว่าขวบอย่างเสียไม่ได้ เฮ้ย พวกเอ็งอย่าเสียงดังกันเว้ยเดี๋ยวก็โดนน้านงเล่นงานหรอกแกก็ยิ่งรำคาญเสียงเด็กๆอยู่ตาซึ่งเป็นหลานแท้ๆของน้านงได้ร้องปรามเพื่อนๆไอ้บ้าเอ้ยพูดขึ้นมาได้ อุตส่าห์ไม่คิดแล้วเชียวพอเอ็งพูดขึ้นมาข้าก็เริ่มหมดหนุกแล้วเว้ยอย่าลืมว่านี่ก็ใกล้ค่ำเต็มทีแล้วนะเว้ยอย่าทำเป็นปากเสียเพื่อนอีกคนหนึ่งก็โวยกลับแต่แทนที่ไอ้ต้าจะโกรธมันกลับหัวเราะออกมา <laughs> อย่างสนุกสนานมันมีอารมณ์ขันแต่ไม่ยักมีใครหัวเราะไปกับมันด้วยเพราะชักเริ่มหมดสนุกกันแล้วเฮ้ยกลับบ้านกันดีกว่าเว้ยพวกเรามันเริ่มโพเพแล้วเว้ยเพื่อนๆก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันชักไม่สนุกเสียแล้วเมื่อไอตาดันพามาพูดถึงน้านงซึ่งพวกเราก็เคยกลัวกันมาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอานะแค่พูดเล่นเท่านั้นเองเอางี้เอางี้เราเล่นต่อกันอีกแป๊บหนึ่งก็แล้วกันพอเริ่มมืดเราค่อยกลับ ไอตาก็ขอร้องซึ่งในที่สุดก็เป็นอันตกลงตามนั้นเพราะใจจริงแล้วหลายคนก็ยังอยากเล่นกันอยู่เพื่อนๆก็ยังคงเล่นกันอยู่ในดงมะขามจนกระทั่งตะวันตกดินความผิดปกติบางอย่างก็ได้เกิดขึ้นโดยไม่มีวี่แววมาก่อนเสียงลมพายุก็พัดอื้ออึงซึ่งไม่รู้ว่าก่อตัวมาจากที่ไหนมันพัดรุนแรงผ่านเข้ามาในดงมะขามนั้นจนต้นมะขามนับร้อยต้นในดงแห่งนั้นไหวโยกเยกเอ็นรูกันไปมา เสียงของลมพัดฟังดูน่ากลัวเหลือจะกล่าวแต่พวกเราไม่รู้จะทำอย่างไรได้ต่างฝ่ายต่างก็แต่ได้ยืนมองหน้ากันด้วยความงุนงงระคนกับความหวาดกลัวเพราะไม่นึกมาก่อนว่าจะมาเจอกับภาวะการแบบนี้ท่ามกลางกระแสลมที่พัดกระโชกรุนแรงนั้นพวกเราได้ยินเสียงหัวเราะของใครบางคน แรกๆมันฟังดูไม่ชัดแต่ต่อมามันก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นทีละน้อยทีละน้อยจนฟังดูถนัดชัดเจนและที่สำคัญมันดังอยู่ใกล้ๆกับกลุ่มที่พวกเรายืนอยู่ดังมาจากต้นมะขามต้นนั้นต้นที่น้านงผูกคอตายนั่นเอง เพื่อนๆต่างก็ขนลุกเกลียวขึ้นมาพร้อมๆกันเรามองไปที่ต้นมะขามใหญ่ต้นนั้นโดยไม่ได้นัดหมายและทุกคนก็ต้องตกตะลึงตาค้างขึ้นมาพร้อมๆกันเมื่อเห็นภาพที่อยู่เบื้องหน้าตรงต้นมะขามใหญ่นั้นมันเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในชุดนอนสีขาวผูกคอตัวเองด้วยเชือกไว้กับกิ่งมะขามห้อยต่องแต่งอยู่ ร่างทั้งร่างของเธอได้ดิ้นรนไปมาอยู่ครู่หนึ่ง แล้วก็ค่อยๆแน่นิ่งไปในที่สุด ใบหน้าสวยนั้น บัดนี้เต็มไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว ลิ้นจุกปากในตาเลือกลาน ใบหน้าค่อยๆซีดลงทีละน้อยทีละน้อย จนกระทั่งมันกลายเป็นซีดเผือดอย่างน่าสยดสยอง
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ผีหลอก ผีหลอก
เพื่อนๆต่างก็ตะโกนออกมาพร้อมๆกัน พวกเราพยายามจะสาวเท้าวิ่งหนีออกไปจากภาพอันน่าหวาดกลัวนั้น แต่ก็ปรากฏว่าเรี่ยวแรงขาทั้งสองข้างมันไม่มีเอาเสียเลย แม้กระทั่งจะพยายามจะขยับขาสักเล็กน้อย มันก็ยังไม่ยอมประสบความสำเร็จ อ้อยอ้อยพวกผมกลัวแล้วนะน้องนะน้อง อย่ามาหลอกกันเลย เสียงไอตาได้ร้องคร่ำครวญมันพยายามพูดกับวิญญาณของผู้เป็นน้าของมัน ดูเหมือนวิญญาณนั้นยังไม่ยอมหยุดหมดสนุก ร่างที่ห้อยต่องแต่งนั้นค่อยๆขึ้นอืดให้เห็นทีละน้อยทีละน้อย ในที่สุดก็ขึ้นอืดจนเต็มที่ จากนั้นก็ค่อยๆเน่าเฟะให้เห็นคาตา น้ำเหลืองเริ่มหยดลงพื้นดิน ส่งกลิ่นเหม็นอันร้ายกาจ ในตาก็ได้ถลนออกมานอกเบ้า แต่กลับกลอกกลิ้งไปมาขณะที่มองมายังกลุ่มของพวกเด็กๆ โอ้ยโอ้ยกลัวแล้วนะน้องนะน้อง อย่าหลอกพวกผมอีกเลย เพื่อนคนหนึ่งก็ได้ร้องตะโกนขึ้น พวกเราทั้งหมดตัวสั่นงันงกด้วยความหวาดกลัวในที่สุดของชีวิต โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว อยากกลับบ้าน อยากกลับบ้าน เพื่อนอีกคนหนึ่งร้องไห้ออกมา เมื่อความกลัวพุ่งขึ้นถึงขีดสุด จากนั้นภาพอันน่าสยดสยองก็ค่อยๆเลือนหายไปต่อหน้าต่อตาของพวกเราทุกคน ทันทีที่ขยับขาได้ พวกเราก็วิ่งโกยอ้าวออกจากดงมะขามนั้นอย่างรวดเร็ว และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปเล่นในดงมะขามเฮี้ยนนั่นอีกเลย